มาแต่งกับ BM คนดูเรื่องอะไรครับ
พอเรียกไปที่แลนด์เป็นยังไงบ้างครับในวันนี้
เอาสั้นๆเลยนะครับ เหมือนเรียกไปคุยกันแค่นั้นแล้วมันไม่พอใจกันทั้งสองคนก็ด่ากันมาแล้วครับเมื่อกี้ที่แลนด์
คือหนูไปคุยดีนะคะ หนูถามหนูบอกว่า คิดไปเองหรือเปล่าที่หา
มันไม่ใช่คำพูดดีๆเลยอะครับมัน feel ล้อหลอก
ขอพูดก่อนได้ไหมคะขอพูดก่อนได้ไหมคะอย่าพูดแทรก
พูดอยู่พูดอยู่พูดอยู่พูดแทรกครับ เออพูดมึงดิพูดคนเดียวเลยดิคืออย่างเงี้ยครับทีเนี้ยเขาก็บอกว่าอะไรนะหนูบอกว่าคิดไปเองหรือเปล่าที่หาว่าพวกหนูไปขำเขาก็เลยบอกว่า อันนี้คือแบบไม่พอใจอะไรหรือเปล่าเรียกมาคุยดีๆหนูก็เลยอ้าวแล้วหนูพูดไม่ดีตรงไหนหนูก็ถามเขาอย่างนี้ คือหนูก็
สภาวันหนึ่งอ่ะพันกว่าเรื่องอ่ะสภารับอ่ะ
พูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้น
ครับหลังจากเรื่องอันนั้นนะครับสภาหลังจากเรื่องตู้ไฟเขาก็โยงเรื่อง airdrop อะไรไม่รู้เมื่อ2 วันที่แล้ว
2-3 วันที่แล้วเขาบอก
ครับ อะไรของเขาก็ไม่รู้
ให้เขาเล่าเลยเรื่องใน airdrop หนูก็งงเหมือนกัน
ลากมาแบบรวมกันหมดอะรวมมิตรจัด
อ้าวเนี่ยพอให้พูดไม่พูดอีกพูด
เอาอย่างนี้หนูขอถามสภาก่อนว่าเวลายังไม่หมดแล้วเขาวิ่งมาเปิดก่อนเขาผิดไหมคะ
เวลาอาจจะไม่ตรงกันนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลโลโลโล
เงียบหมดเลยทีนี้กูเหงาเลย
อะไรนะครับเมื่อกี้ถามอะไรนะครับ
ถามว่าเวลายังไม่หมดแล้วเขาวิ่งมาเปิดก่อนเขาผิดไหมคะ
ในกิจกรรมอันไหนเอ่ย
airdrop ค่ะ
เขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวันที่28
เด็กไอเปียงนี่ว่ะ
แล้วที่เขาเล่ามาคือเหมือนเขาวิ่งมาเปิดพวกหนูก่อนแล้วคนฝั่ง
ใครนี่ไอ้ตั้มแน่นอนเลยเดี๋ยวมันเห็นหน้ายังแก่เลยเหี้ยตั้ม
สภาครับแล้วในกรณี เวลามันไม่ตรงกันแล้วฝั่งสเต็ปโหดอ่ะวิ่งไปเปิดอย่างเงี้ยมันแค่2 วิแล้วตอนไม้มันลงหัวคือเวลามันเริ่มแล้ว
อ้าวก็มันไม่ตรงปะล่ะก็มันไม่ตรงไหมล่ะสรุปมันตรงหรือไม่ตรง
ก็เลยถามไงคะ
ไม่เป็นอย่างนี้ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
2 วิก็เวลาไหมคะ
เดี๋ยวฟังก่อนนะครับถ้าฝั่งสเต็ปโหดเรา เวลาเรามันหมดแล้วหรือว่าเรามีหลักฐานแย้งอ่ะ มันก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดเวลาเราแย้งเอามาแย้งแล้วถ้าเวลาไม่ตรงมันก็จะมีโทษของการตีก่อนเวลาหมดอยู่ดี
สภาคะแต่มันเป็นเรื่องเมื่อวันที่28นะคะเขามาเอามาพูดอันนี้
โปครับ
รวมกับไปนี้ได้หรอ
อะไรนะครับ
มันเป็นเรื่องเมื่อวันที่
เขาบอกว่ามันเรื่องเนี้ยเกิดเรื่อง airdrop เกิดขึ้นเมื่อวันที่28ค่ะแต่เพิ่งเอามาพูดวันนี้เพราะว่า พอพูดเรื่องซ่อมไฟใช่ไหมคะหนูก็ถามว่ามีแค่นี้เหรอเขาเลยบอกว่ามีเรื่องอื่นด้วยมันหลายเรื่องแล้วหลายเรื่องแล้วแต่ก็ไม่เห็นพูดเรื่องอื่นพูดแค่เรื่องใน airdrop แล้วก็เรื่องขับรถชนพอถามว่าขับรถชนตอนไหนก็ไม่เห็นพูดต่อ
ก็คือน้องแจ้งมาเรื่อยๆค่ะก็เลยเรียกมาคุยเคลียร์ใจ
ก็เอามาคุยค่ะไอคนที่มันโดนชนอ่ะ
เรื่องของเหตุการณ์ที่มันผ่านมามันสามารถพูดได้ไหมมันพูดได้แต่ถ้าเกิดเอามาขึ้นมาแจ้งสภาแล้วอะถ้าเกิดมันเกิดระยะเวลาตามที่สภากำหนดอะสภาก็จะไม่ได้รับเรื่องนะครับ
ก็ตามนั้นเลยครับสภาเรื่องตั้งนานแล้ว
แล้วกรณีที่แลนด์นี่เป็นยังไงเอ่ย
ก็เขาล้อหลอกอะค่ะ
เขาล้อหลอกเขาถามว่าแล้วคล่องหรอคล่องหรออย่างเงี้ย
คือมีปากเสียงกันทั้งคู่
ใช่ค่ะถึงว่าถามแล้วคล่องไหมคล่องหรอจะจำไม่ได้ค่ะลืมแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นไปสภาเลย
โทษครับ
ไปสภาเลยหนูก็เลยมาสภาเลย
อันนี้
โอเคเดี๋ยวตาตะคูนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
คำพูดเยอะอะหนูลืมหมดแล้วพูดเยอะเกิน
ไม่รู้
สรุปเขาจะให้เราไปชนซ้ำ
ไม่พอใจทั้งสองฝั่งเล่น
ดูนี่ดิ
เออไม่พอใจ
ถ้าไม่พอใจแล้วเราถ้าเราตกลงกันจะเล่นได้นะครับ
เราเล่นไหมคะ
แล้วเล่นไหมคะ
ตั้มจี้มะเขือเปาะแปะ
ฮะ
เล่นปะเอาปะ
อย่าเพื่อนแหม
แค่ล้อหลอกเหรอ
ทำไมอะขำแบบขำใส่ไม่ได้เลยขำใส่
ผมว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งจะได้ตกลงกันเลยนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นจะได้ไม่ต้องมานั่งหาใครผิดใครถูกแล้ว
ตกลงเลยครับตกลงเลยครับ
เล่นครับสเต็ปโหด
เดมอนเฮดว่าไงครับเดมอนเฮด
เล่นครับเล่นครับเล่นครับ
กี่ไฟครับกี่ไฟดี
3
ขั้นต่ำ3ไฟนะครับ
ได้ค่ะได้
เดมอนเฮดโอเคไหมครับ3ไฟ
โอเคป่ะ
สักเล่นไฟได้ไหมคะ
5ไฟได้ไหมคะ
คือเขาอยากเล่นขอแบบมากๆเลยได้ไหมคะ
เยอะป่ะ
แบบเยอะๆเลยได้ไหมคะ
ไม่คือหนูไปขับเขาแล้วเขาไม่พอใจ
กี่ไฟอะ
เล่นแค่
เอาให้ของหมดเลย
10เลย10เลย
เฮ้ยใครแหลมอะ
คือของพวกหนูเยอะอะค่ะ แบบมากสุดได้เท่าไหร่
สตอรี่นี้ต้องเป็นตำนานนะคะเพราะว่า
เป็นอย่างนี้
ซ่อมไฟ
สมมติว่าถ้าเราตกลงกันไม่ได้สภาจะตัดให้ดีสมมติว่าเราเรียก
ไปให้เขาหลอกต่อดีกว่าเฮียอย่าไปสนใจเลย
มันได้มากสุดกี่ไฟ
มันมากสุดเท่าไหร่คะ
อยู่ที่เราตกลงกันเลยเรื่องจำนวนไฟอะว่ามากสุดเท่าไหร่
99เล่นไหมคะ
เล่น3เขาจะมา
อยากเล่นมากก็เอาเยอะๆสิครับเอาให้ของหมดนี่
หนูสเต็ป
อยากขำเยอะๆครับอยากขำนานๆขำตรงซ่อมไฟมันไม่พออ่ะอยากขำเยอะๆ
ผมจะแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสภาไม่มีตรงกลางให้นะครับสภาจะตัดสินตามความเหมาะสมนะเหตุการณ์นั้นๆนะครับ
ถ้าเต็มโหดอยากได้5ไฟครับ
ได้ครับได้5ไฟได้
โอเคเป็น5ไฟเงินเดิมพันเท่าไหร่ดีครับ
20 บาทได้ไหมคะ
ขั้นต่ำ1 ล้านครับ
หนูไม่อันนี้ทำไมอ่ะเนี่ยให้ค่าเขาแค่นั้นหรอ
โอ้
ทำไมให้เขา20อ่ะ
ไม่แซะกันนะครับจะไม่เตือนแล้วนะครับ
ได้ค่ะขอโทษ
มันเรื่องตลกอ่ะขำๆอ่ะเราขำๆแต่เขาไม่ขำมาดิ
มากเหรอ
อะไรนะคะ
อันนี้จะไม่หยุดใช่ไหมครับ
ผมอยากเห็นนะ
เขาพูดอะไรหนูไม่ได้ยินหนูก็เลยถามว่าอะไรอ่ะ
จะเงินเดิมพันเท่าไหร่กันดีครับ
สเต็ปโหดเสนอ5ไฟ3 ล้านค่ะ
ได้ตามนั้น
เล่นกันเป็นวันนี้ไหมครับกี่โมงดี
ขอเริ่มพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันที่3นะถ้าเป็นวันนี้มันจะเป็นวันที่2
สเต็ปโหดเลดี้เสนอวันอังคาร
ตีเหรอครับวันนี้
เอาอยากเล่นทำไมไม่พร้อมเลยอ่ะ
ไปสภาค่ะเคลียร์หน่อย
สภาค่ะ
นานนานนาน
ครับผมว่าไง
สภาค่ะ
เอาคนเข้าสล็อตไม่ได้ค่ะ
ไม่ค่ะสภาคือขอค้านได้ไหมคือ ถ้านานไปเดี๋ยวพวกหนูขำต่อไม่ต่อเนื่องอะค่ะ
อ้าวแล้วทำไมต้องรอคนเข้าสล็อตอะคนที่มีตอนนี้คือ
เดี๋ยวฟังก่อนนะครับ
มันลั่นไม่ได้เหรอ
ให้เราตกลงกันก่อนถ้าตกลงไม่ได้สภามีวันในใจอยู่แล้วครับ
ตามไปเราเรียกทำไม
วันอังคารค่ะสเต็ปโหดเลดี้เสนอวันอังคาร
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับ
เรื่องไฟกับเรื่องเงินเดิมพันเราโอเคเนาะ
ค่ะ
5 ไฟ 3 M โอเคเดี๋ยวผมขอปรึกษากันเรื่องวันสักครู่นะครับ
สภาคะแล้วสภาแล้วให้เขาแย้งเรื่องเวลา airdrop ไม่ตรงกันได้ไหมคะจะได้รู้ว่าเขาจะโดนปรับไหมอะ
โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนละกัน
ได้ค่ะได้
งั้นฝั่งไดมอนด์เฮดไปหาหลักฐานตอน airdrop มาได้ไหมคะ เพราะว่าฝั่งสเต็ปโหดยังไงก็มี
ไม่ต้องสั่งอ่ะเดี๋ยวหาเองไม่ต้องสั่งอยู่เฉย
ทำไมสั่งทำไม
แล้วนัวทำไมเอ้ยมีมารยาทนัวทำไม
เออ
แล้วสั่งทำไมมีมารยาทเนี่ย
อ้าวแล้วมีมารยาทหน่อยครับอยู่หน้าสภา
เนาะ
ใครวะไอ้เหี้ยขอยันไม่ยุ่งนะ
ว่าไงน้องไหนเฮียไป
เขาหมอบครับเขาหมอบดูอะไรอ่ะ
พี่เปิดวงตะโกนเลยน้อง
มินจิเพื่อน
ไม่คนอย่างพี่ไม่เคยมีความลับ
มินจิเพื่อน
สวยสวยสวย
มินจิเพื่อน
เขาหมอบทำไม
ไม่รู้ถามว่าดิเขาแย่งกันทีกันมั้ง
สวยพี่สวย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
อีควายอย่าพูดเฮ้ยทะเลหรือเปล่า
โอ้ผมดับแล้วครับเนี่ย อ๋อ
ฮัลโหลเงียบกันจังเลย
นิ่งนะครับสงบนิ่งไปนึงนะครับ
คืออะไรนะ
รับแทงครับรับแทง
ยังไงนะ
ใครครับแทงใคร
อยากโดนแทงจังเลยครับ รับแทงครับน้ำ 0.8
คนดูว่าใครชนะ
โอ้แคทว่าเพื่อนอดฟังเลยโอ้เสียใจว่ะ
วางตัวต้องวางตัว แต่สเต็ปโหดอะไม่ได้ว่านะทำผมชอบผมเขาก็วางตัวแต่ว่าแต่มันเฮดเขาก็มาแรงไง
ฮัลโหลหมอมายังเขาจะแทงกันแล้ว
กินข้าวเลยเหรอ กินข้าวก่อนดีกว่า อันนี้ข้าวเช้าของผมเนี่ย
เพื่อนได้ยินเขาพูดอะไรปะ
เนี่ยข้าวเช้าผม ขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ได้ยินอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวเป็นในบอนเฮดกับสเต็ปหัวเลดี้เดี๋ยวย้ายไปแนวสีเลยค่ะ
ได้ค่ะได้
นั่นไงซวย
ตาม
ตาม
อยากเล่นแก๊งงานหืมจัด ให้ด่าปะ แต่สภาคะ
ครับ
คือจริง ๆ ก็ด่ากันมาแล้วอะเขาก็ต้องพร้อมหรือเปล่าคะอีกอย่างเขาเป็นคนเรียกพวกหนูมา
ผมจะบอกว่า
สั่งให้พวกหนูมา
ถ้าตกลงกันไม่ได้อะ
วันนี้เลยไหมคะ
ปกติแล้วอะถ้าตกลงเวลากันไม่ได้อะสภาจะให้เริ่ม3 ชั่วโมง แต่ในกรณีเนี้ยมันตี 2กว่าแล้ว3 ชั่วโมงก็ตี 5:30อะคงไม่มีใครมา fight หรอกเราก็เลยจะให้เปิดให้เล่นอดง airdrop อะไรก่อนสรุปก็คือทางดับเบิลเฮดเนี่ยต้องการเป็นวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้ทางสเต็ปโหดต้องการเป็นวันอังคาร แต่ถ้าเผื่อตกลงกันไม่ได้อะสภาจะให้เล่นคืนนี้ก็คือวันอาทิตย์
ไม่มีปัญหาค่ะ
นั่นแหละครับ เป็นที่ทั้งสองฝ่ายต้องรับสภาพเลยครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็คือต้องเล่นคืนนี้เลยครับ เพราะมันเป็น fight ยืนด้วยมันไม่ได้ต้องเต็มตัวขนาดนั้น
เอาที่สภาตัดสินดีกว่าค่ะ
เอาที่สภาตัดสินเลยค่ะ
ไม่ค่ะ ฟังก่อนค่ะพี่
สภาตัดสิน
ฟังก่อนพี่ฟังก่อนคือพี่ไม่ยอมรับตั้งแต่แรกอะค่ะแล้วสภาเขาก็ตัดสินมาแล้วก็เอาตามที่สภาตัดสินสิคะไม่งั้นจะเรียกมาสภาทำไมคะ
อน
ถามอะไร
ค่ะพวกพี่ก็ดู
คำตัดสินของสภาคือสิ้นสุดไม่ใช่เหรอคะ
ไปแลนด์นะคะใช่ไหม
ก็เอาตามที่สภาตัดสินเลยค่ะ ไม่มีปัญหาไอ้มันเอทแฟรี่
จะบอกกี่โมงดีวะ เอาพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวผมประกาศเริ่ม story ให้
ตอนไหนนะคะพี่ตา
คืนนี้สองทุ่มครึ่งขอโทษทีครับคืนสองทุ่มครึ่งนี้ผมประกาศเริ่ม story ให้
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณค่ะ
ขอเบอร์ไว้หน่อยครับ เดี๋ยวสถานที่แรกสภาจะเป็นคนนัดให้หลังจากนั้นผู้แพ้เป็นฝ่ายนัดสถานที่เลือกสถานที่นะครับ ขอเบอร์ไว้หน่อย
แล้วก็ในระหว่างที่คุยเสร็จจบแล้วออกจากตรงนี้แล้วนะครับ ไม่มี ถ้ามีการบัฟแซะหรือว่าตั้งใจขับรถชนต่างๆ หรือว่าใช้คำพูดล้อหลอกต่างๆนะครับ ใช้หลักฐานในการแจ้งเป็นคลิปย้อนหลังได้นะครับโดนปรับ แล้วถ้าเกิดมีการทำครั้งต่อไปจะโดนลดแต้มนะครับ ต่อหนึ่งเหตุการณ์นะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดหนึ่งเหตุการณ์ด่าหนึ่งเหตุการณ์ปุ๊บการปรับทบไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีการรวมถึงการถ้าทำมากๆ จะมีการลดแต้มและปรับแพ้นะครับ รวมถึงในระหว่างที่ครูดาวหมอด้วยนะครับ ห้ามยุ่งเกี่ยวกันเลย วิธีการไฟท์รู้ไหมครับ ทั้งคู่ เป็นไฟท์ตรงนะครับ ได้มีการขับรถวน เพื่อนลงแล้วไม่มีการขับรถวนไปข้างหลังนะครับ ลงพร้อมกันไฟท์พร้อมกันหมดนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็เรื่องของการบัฟ มันผมเข้าใจแหละว่ามันห้ามขนาดนั้นไม่ได้หรอกแต่อยากให้ลดกันหน่อย ช่วย ขอความร่วมมือหน่อยละกันเข้าใจแหละว่าห้ามไม่ได้แต่ขอความร่วมมือหน่อยละกันครับ โอเคผมสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น5 fight 3M นะครับ เริ่มวันนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วแยกย้ายได้เลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทิ้งตัวแทนไว้ฝั่งละหนึ่งคนนะครับ
ครับสภาขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ตัวแทนคนนึงครับฝั่งละคนให้เบอร์หน่อย
212135711ค่ะ